อยากจะแปรรูปสินค้าเกษตรของตัวเองแต่ไม่รู้ทำยังไง วันนี้มีคำตอบครับ เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ช่วยเหลือเกษตรกรจนกระทั่งแปรรูปได้เลยนะหน่วยงานนี้คือหน่วยงานไหน เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับสวัสดีครับ ก็ผมก็อยู่อาจารย์ท่านหนึ่งนะที่จะบอกแนวทางว่าถ้าเกษตรกรเนี่ยใครอยากจะทำ ธุรกิจนะ เอส เอ็ม อี จะต่อยอดยังไงนะ
ครับ
ก็อยากให้อาจารย์แนะนำ ชื่อหน่วยงานหน่อยครับ
ครับ ผมนะครับก็เป็น นะครับหน่วยงานของศูนย์บ่มเพาะ ธุรกิจสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ นะครับผมนะครับชื่อสุรพงษ์ปานเจริญนะครับนะครับเป็นผู้จัดการของศูนย์นะครับวันนี้ก็นะครับก็อยากจะมาแนะนำ นะครับสิ่งดีๆให้กับผู้ประกอบการนะครับ ผู้ประกอบการที่กำลังนะครับเริ่มต้นในธุรกิจใหม่ๆนะครับที่กำลังจะเป็นสตาร์ทอัพนะครับทางศูนย์ของเรานะครับก็บริการนะครับในเรื่องของนะครับแผนธุรกิจนะครับแผนการตลาดพัฒนาผลิตภัณฑ์ นะครับตลอดจนนะครับสนับสนุนในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเพื่อที่จะนะครับให้เกษตรกรนะครับมี นะครับความ คล่องตัวนะครับในการที่จะนะครับทำผลิตภัณฑ์หรือ product ต่างๆนะครับตลอดจนขอมาตรฐานนะครับ ให้กับ เกษตรกรหรือผู้ประกอบการนะครับนะครับเราก็จะสามารถผลักดันท่านนะครับ ให้เป็นนะครับ นักธุรกิจนะครับที่มีคุณภาพนะครับสู่การเป็น spin-off นะครับเปิดบริษัท นะครับวันนี้นะครับก็ อยากจะยกตัวอย่างนะครับให้ท่านได้ฟังว่านะครับศูนย์ของเรานะครับก็เราดูแลเกษตรกรทั้งวิสาหกิจ ชุมชน และก็ ผู้ประกอบการรายเดี่ยวนะครับนะครับอย่างวิสาหกิจนะครับก็เราก็นะครับจะเป็นแหล่งที่จัดหาทุนนะครับให้กับกลุ่มนะครับในเรื่องของ การพัฒนาต่อยอดธุรกิจนะครับในเรื่องของนวัตกรรมเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับตรงนี้เราก็จะดูแลนะครับ สิ่งอะไรที่นะครับ ศูนย์บ่มเพาะ มหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเนี่ยทำไม่ได้เราก็มีภาคีเครือข่ายกับมหาวิทยาลัยอื่นๆครับ
อืม
ครับก็ นะครับติดตามได้นะครับนะครับศูนย์บ่มเพาะของเราก็นะครับอยู่ กับสถาบันวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ได้มาในพื้นที่ก็ถือโอกาสแนะนำตัวนะครับหรือท่านมีปัญหาในเรื่องของการประกอบธุรกิจ
ครับ
ในเรื่องอะไรครับก็ยินดีนะครับเราช่วยได้ทุกเรื่องนะครับตรงนี้เราทำงานนะครับก็ไม่ได้หวังผลนะครับหวังที่จะ ช่วยเหลือ นะครับเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการ นะครับทั้งสามจังหวัดก็คือสุราษฎร์ธานี ชุมพร
พร
ระนองซึ่งเป็นพื้นที่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี
ระนอง
บริการวิชาการนะครับ ด้วยความยินดีครับ
ศูนย์บ่มเพาะเนี่ยมีทุกราชภัฏไหมทั่วประเทศไทย
ศูนย์บ่มเพาะมีมีมีไม่ทุกราชภัฏนะครับแล้วก็จะเป็นมหาลัยเอกเอกชนก็มีครับแต่ชื่อจะไม่เหมือนกัน
อืม ชื่อจะไม่เหมือนกัน
นะครับแต่จะต้องมีคำว่าธุรกิจธุรกิจนะครับนะครับ
อืม อ๋อ
ศูนย์ มีมหาลัยเอกชนของผมนะครับของราชภัฏสุราษฎร์อยู่ในโซนของภาคใต้ตอนบน นะครับก็ประกอบด้วยมหาลัยราชภัฏสุราษฎร์นะครับราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ มหาลัย วลัยลักษณ์นะครับแล้วก็
อืม
มหาลัยราชภัฏภูเก็ตแล้วก็ เทคโนโลยีภาคใต้
อืม
นะครับ
ผมฟังดูสรุปง่ายๆคือว่าเหมือนกับเกษตรกรเนี่ยมีสินค้ากับมี ปลูกพืชตัวหนึ่งแล้วอยากจะทำเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยแค่เอาพืชตัวนั้นมาแล้วมานั่งคุยกันได้เลย
ครับ
อืม
มาปรึกษาได้ครับนะครับเพราะว่า ผลผลิตทางการเกษตรของท่านนะครับสามารถจะไปสู่เชิงพาณิชย์ได้หมดนะครับ นะครับ
อืม
ก็
มาเริ่มต้นกับที่นี่ได้เลย
เรา เริ่มต้นได้ครับเรายินดีที่จะให้คำปรึกษา
ครับ
นะครับ
ครับก็นี่เป็นผมเองก็เพิ่งรู้ไม่นานนะว่ามีหน่วยงานองค์กรนี้นะก็เลยอยากจะแบ่งปันนะว่าเพื่อนเพื่อนเกษตรกรท่านไหนเนี่ยคิดก้าวจะแปรรูปสินค้าเกษตรตัวเองนี่มีหน่วยงานราชการแบบนี้รองรับอยู่นะครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจอยากจะ เปลี่ยนจากขาย แค่วัตถุดิบมาเป็นแปรรูปก็ติดต่อได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ติดต่ออาจารย์เนี่ยจะติดต่อหน่วยศูนย์เนี่ยติดต่อได้ที่ไหนครับเนี่ย
ติดต่อที่สถาบันวิจัยนะครับมหาลัยราชภัฏสุราษฎร์นะครับแล้วก็ช่องทาง
ของศูนย์
เป็นเบอร์โทรศัพท์
อ่า
ส่วนตัวเลยได้ครับเบอร์ศูนย์ แปด สี่ หก สอง แปด สี่ สอง เจ็ด สองนะครับน้องๆทีมงานนะครับของศูนย์บ่มเพาะนะครับที่นะครับมีความถนัดนะครับมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ ในด้านอาหารนะครับตรงนี้นะครับในด้านอาหาร
อืม
เกษตรแปรรูป นะครับเกษตรอาหาร ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับเข้าสู่การแปรรูปนะครับตรงนี้ก็ยินดีนะครับแล้วก็คงได้เจอในการลงพื้นที่กันอยู่บ่อยๆนะครับ
อืม ครับ
ครับในพื้นที่สุราษฎร์ธานีชุมพรระนองนะครับในปีหกแปดเราก็ เราก็จะไปนะครับช่วยเหลือเกษตรกรกันนะครับทั้งสามจังหวัดนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับผมครับ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ